โซเชียลสุดฮิต เม็ดทองคำ เทรนด์ใหม่มาแรงในการสะสมทองคำ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้า กรัม ทางเลือกของคนงบน้อย ขายได้ในราคาทองคำแท่ง แต่ละช่วงมักจะมีการฮิตอะไรไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนไปตามกระแสในขณะนั้น และล่าสุดนะคะ ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทาง เฟซบุ๊ก ของผู้บริโภคนะคะ ได้มีการเผยของสะสมใหม่ที่กำลังฮิตมากๆนะคะ ก็คือการสะสมเม็ดทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งเม็ดทองคำสามารถเข้าถึงได้ทุกคนที่อยากจะมีทองเป็นของตัวเองนะคะ ในราคาสบายกระเป๋าเลยทำให้ฮิตสุดๆในตอนนี้นะคะ ทั้งนี้ทางเพจห้างทองทองสวยได้มีการเผยรายละเอียดเกี่ยวกับเม็ดทองด้วยนะคะ โดยระบุว่าเม็ดทองคือทองคำแท้ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เต็มเหมือนทองคำแท่ง สามารถนำไปขายและจำนำได้ตามร้านทองทั่วไปค่ะ มีขนาด ศูนย์จุดห้า กรัม และ หนึ่ง กรัม ราคาขึ้นและลงเปลี่ยนตามราคาทอง สามารถขายคืนได้ในราคาทองคำแท่งนะคะ ก็ขอขอบคุณภาพจาก เฟซบุ๊ก ห้างทองทองสวยด้วยนะคะ